โชว์นิดนึงได้ไหม ขออนุญาตโชว์คุณคะเนียงนะ เห็นไหมหน้าแมวหน้าแมว <laughs> เขาจุดอะไร ขออนุญาตนะเศรษฐีได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องได้แหละหวัดดีค่ะ คุณมะนาวหวัดดีค่ะ คุณสรีน เนี่ยเขาจุดอะไร ครบนะ ยกเว้นเทียนสะท้อนใช่ไหมคุณ <laughs> ยกเว้นเทียนสะท้อนเนี่ยเปเลอะขี้เตอเนี่ยเปเลอะขี้เตอเนี่ย วิบวิบวับวับหนูไม่ได้หรอก หนูไม่รู้หรอกโอ้คุณคะเนียงเหย ได้ค่ะกราบค่ะอ่ะคือคนจริง ๆ เนี่ย อ่ะ หนูอ่านออกว่า รับเงินรางวัล20,000เน็ตเนอร์ ติด top 5ติด top 5ดีใจแทนอ่ะ อยากได้บ้าง <laughs> อยากได้บ้างไปทำยังไงอะไปเอาที่ไหนมา นี่พูดกันตรงๆ คุณไปเอาที่ไหนมาหรือว่าแบบ อยากซื้อก็ซื้อหรือยังไง ขอถามหน่อย top 5นะเนี่ย นี่เพิ่งเห็นนะ รับเงินรางวัลเนี่ย รางวัลที่ 5เนี่ย งั้นที่ 1ก็ไม่ไกลสิ ทั้งหมด2ใบอ่ะ งั้นที่ 1ก็ไม่ไกลสิคุณ ดวงเปิดแล้วนะมีตัวตนจริงๆ ยินดีค่ะว่ะ ยินดีไม่ยินดีก็โชว์แล้วอะ <laughs> เนี่ยเออเอาสิเอาสิใช่ไหมบอกเคล็ดลับหน่อยนะคะ คุณถุงเงินใช่ไหมเราก็อยากรู้ อยากรู้เหมือนกัน เนี่ย แต่ที่รู้ๆค่ะ <laughs> แต่ที่รู้ๆเขาทำแบบนี้นะคะ อยากจะติด top 5ได้สั่งไปแล้วค่ะ เทียนสีดีกลับขอบพระคุณพี่ทิพย์ค่ะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ รอขนส่ง เราจะมีใบแบบนี้ให้อ่าน คุณถุงเงินบอกหน่อย เขากำลังพิมพ์อยู่โอ้คนรวยมักจะใจดีเดี๋ยวเขาต้องบอกแน่นอน ไปเอาที่ไหนมา อาจารย์ดังอะไรที่ไหนช่วยบอกชื่อหน่อย <laughs> หนูก็อยากได้บ้าง <laughs> โอ้ยแต่คนดวงมันจะดีอะเนาะเออคนดวงดีคนจะรวยช่วยไม่ได้ขนลุกนะขนลุกนะคุณ นี่ ล่าสุดล่าสุดก็สั่งlimited edition ของเราไป <laughs> limited อุ้ยแบบรอบนี้นะแบบในเพจเนี้ย เยอะมาก เยอะ เยอะมาก คุ้มเนาะคุ้มละ ยินดีด้วยค่ะ เนี่ย ดูเขาสั่งที บึ้มบั้มนะ บึ้มบั้มนะ ว่าไม่ได้นะ บึ้มบั้มนะ โอ้ เดี๋ยวลื้อก่อน เออ บึ้มบั้มนะ อยู่นะ ได้อยู่นะสวัสดีค่ะคุณดุงจิต โอ้ สั่งเยอะอ่ะ พี่คะเนียงอ่ะ โอ้ คุณคะเนียง คุณบอกหน่อยสิ อย่างเงียบสิ อย่างเงียบสิคุณ อย่างเงียบสิคุณ โอ้ ทุกครั้งนะคะ ไม่พลาด ไม่พลาดพิธีด้วย โอ้ย คุ้ม ยังไงก็คุ้ม ใช่ไหมคุณคะเนียง อยากได้ อยากให้จัดโปรเทียนพุทธคุณได้ไหม ไม่มีให้จัดอะคุณเอก ไม่มีให้จัดอะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ เขาลองของ มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ ราชการระดับสูง รับราชการระดับสูง อันนี้ต้องพูดเลย เขารับราชการระดับสูง เออ แล้วก็เขาชอบการเสี่ยงโชค เขาเลยลองจุดเทียนพุทธคุณกับเทียนเศรษฐีคู่กันนะ แล้วบอกว่า ไปดูดวงมา หมอดูบอกว่าไม่มีดวงในเรื่องนี้ <laughs> ไม่มีดวงในเรื่องนี้อะ ข้าราชการระดับสูง ที่บูชาของเรามา2 ปี 3 ปีได้ละ ว่าไม่ได้นะ มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะคะ ไปดูดวงมา หมอดูบอกว่าถ้าอันนี้นะ ถ้าถูกนะ ถ้ามีดวงทางด้านนี้นะ ให้ต่อยเลย คุณหมอค่ะ ทำไมคุณท้าทายลูกดวงคุณอย่างนี้ อย่าท้าทายกับระบบภาวินีค่ะ นะ ลูกค้าภาวินีสู้สู้ค่ะ ลูกค้าภาวินีไม่กลัวค่ะ จุดคู่กันเลยค่ะ ฝ่าดวงฝืนพุ่งไปเลยค่ะ มันคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเป็นไปได้ สำหรับคนที่มันต้องสมเหตุและสมผลด้วยนะพี่ๆ <laughs> จริง ภาวินีซิสเต็ม โอ้ย อย่าท้าทายกับระบบภาวินีนะ <laughs> แต่อย่าไปต่อยหมอดูเลย <laughs> เอ้ย เอ๊ะ บอกแล้ว พี่คะเนียงบอกแล้วนะคะ ทำบุญใส่บาตร สวดมนต์รำลึกถึงครูบาอาจารย์ และจุดเทียนและแผ่นยันต์อักขระจุดหน้ากันเลยเหมือนในภาพใช่ไหมคะ สาธุ เอาเลขที่ไหนมา อยากรู้แค่นี้ <laughs> ก่อนคุณจะตัดสินใจซื้อ เอาที่ไหนมา บอกชื่ออาจารย์หน่อยได้ไหมคะ คุณรางวัลที่ 5 จริงๆ มันเอาจริงๆนะ ลูกค้าน่ะ รางวัลที่ 1 ก็มีนะ 2 ก็มีเยอะ แต่เขาไม่ค่อยได้บอกกัน แต่อ้อนมั่นใจว่าพี่คะเนียงที่คุณถุงเงินแมวเหมวที่ดูอ้อนเป็นทุกวัน ที่ดูประจำทุกวันจะใจดี จะใจดีนะคะ หรือว่าแบบฉันอยากได้ฉันก็เอา หรือยังไง มีอาจารย์ที่ไหนหรือว่าไม่มี เขาบอก พี่เขาบอกเคล็ดลับมาแล้วนะคะ ว่าทำบุญใส่บาตรสวดมนต์ระลึกถึงครูบาอาจารย์ และจุดเทียนแผ่นยันต์อักขระล้านนา สาธุค่ะ จุดเหมือนในภาพเมื่อกี้นะคะ ใครที่ได้ดูเห็นภาพเมื่อกี้มีเทียนเศรษฐี 1 เทียนเสน่ห์ เทียนชุดบารมี 3 อย่างจุดพร้อมกันหน้ายันต์ เลิศ ขอบคุณทุกการแชร์ข้อคิดดีๆค่ะ คุณอ้อนเนาะเราจะได้ทำตามบ้าง ขอบคุณครูบาอาจารย์พี่ส้มถูก ทุกงวดมา18งวดติดๆแล้วค่ะ จากความเชื่อของตัวสาธุค่ะ พี่ส้มเงียบจังเลยนะ ไม่บอกน้องเลยนะ อันนี้18งวดติดคุณไปเอาลุคไหนมาเนี่ยเห็นไหม มีคนซุ่มกันหลายคนเลยนะคะ การวิ่งแข่งของคุณเนี่ย <laughs> การวิ่งแข่งของพวกคุณเนี่ย บางคนก็แบบแอบแอบไว้ไม่บอกกันหรอก เออ พี่ส้มเนี่ย18งวดมันเป็นยังไง เลิศอีกแล้ว บูชาครั้งแรกก็ถูกเลยค่ะ เลิศสาธุค่ะ คุณสายลมเห็นไหม นอกอากาศตอนนี้เป็นในอากาศแล้วนะคะ คุณบูชาอะไร คุณสายลมบอกหน่อย <laughs> อีออน <laughs> หนูก็อยากเป็นคนโชคดีแบบนั้นบ้าง มันเป็นเรื่องดีๆ ที่เราอยากจะเก็บเป็น story ของวิชาครูบาอาจารย์ไว้นะคะ เอาคุณคะเนียง คุณได้ตัวเลขจากไหนมา เออ บอกหน่อยชี หมอไหน อาจารย์ไหน หรือว่าแบบอยากได้ก็เอา หรือว่าแบบ เข้าฝัน หรือว่าขูดต้นกล้วย หรือว่ามาจาก แม่ตะเคียน หรือว่ามาจากข้างฝา หรือว่าเลขฝาโลง หรือว่า แต่มันเป็นไปไม่ได้นะ6ตัวคุณจะถูกเหมือนกัน ทุกตำแหน่ง บอกหน่อยสิ อ้อนชักจะอันนี้ละอุ้ยเห็นรีวิวเนาะอ้อนก็อยากได้บ้างเนาะ เห็นรีวิวเยอะอะขออนุญาตนะคะพี่ๆมันดีใจแทนเนาะถึงเราจะไม่ได้เป็นเจ้าของเงินแต่เราก็ตื่นเต้นแทน เราตื่นเต้น ในทุกๆเรื่องราวนะคะ ของคุณที่ คืออ้อนอยากจะบอกเลยนะ ว่าทุกๆเรื่องของคุณนะคะ ที่ได้รับการโพสต์หน้า Facebook นั่นคือเรื่องราวที่ดีจริงๆ นั่นคือเรื่องราวที่ทำให้ใจฟู ใจฟูคืออะไร อ่านแล้วมันจำเริญหูจำเริญตา อ่านแล้วมันแบบว่าอุ้ย อ่านแล้วรู้สึกดีอ่ะ คุณเข้าใจไหมอ่านแล้วแบบ มันไม่ได้แบบว่า อ่านแล้วเราจะต้องอยากเป็นเหมือนเขาว่าอยากอะไรนะ แต่เรารู้สึกว่า ในโลกเนี้ย ในยุคปัจจุบันเนี้ยค่ะ มันมีข่าวลบๆแย่ๆทุกอย่าง เลขมาจากคุณพ่อค่ะ มันอ๋อไม่ได้อันเกรงจากหมอไหนมาเนาะ <laughs> ไม่ได้เนาะเอาแบบฟีลความรู้สึกของตัวเองที่เชื่อใช่ไหมคะ แบบว่า เอามาจากตัวเอง ความเชื่อของตัวเอง สวัสดีค่ะแม่ชายแฝดสวัสดีค่ะ เอามาจากตัวเอง แต่18งวดของพี่ส้ม อะไรจะขนาดนั้นคะ18ครั้ง 1เดือนมี2ครั้ง คุณฟาดไป18ครั้ง มันก็มีจริงๆ คนที่ดวงเขาเปิดนะคะอ่ะ โอเค ดวงเปิดแล้ว ดวงเปิดแล้วนะคะสำหรับคนที่ดวงเปิดแล้ว จะทำยังไงต่อยอดบุญไปอีก คุณนำสมมุติเนาะอย่างพี่คะเนียงเมื่อกี้น้องอ่าน 20,000 ใช่ไหมอ่ะ 20,000พี่อาจจะหักสัก 2,000 บาทนะคะ หักจากตรงนั้นมาเพื่อทำบุญต่อยอดบุญขึ้นไปอีกนะคะทำบุญต่อยอดบุญคืออะไร ก็ทำบุญถวายสังฆทานก็ได้ทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟ ทุกอย่างที่เรียกว่าบุญและ ในใจนะคะ อธิษฐานขอต่อยอดบุญนี้ ส่งถึงครูบาอาจารย์ 19 องค์ครู ให้คุ้มครองปกปักรักษาตัวข้าพเจ้านะคะอย่างที่เน้นย้ำกันว่ายันและเทียนขับเคลื่อนด้วยบุญกุศล ใครที่แบบว่าบูชายันสักปี2ปีแล้วก็มันทำไมเงียบจังทำไมอะไรจังอะลองจุดเทียนดูนะคะ ลองสั่งเทียนไปจุดดูเรามีเทียนส่งทุกวันนะคะ ส่งทุกวันเลยแล้วก็ ลองจุดดู ถ้าไม่สะดวกจุดก็เข้าร่วมในพิธีปีเดือนละครั้งก็จะมีพิธีให้คุณเดือนละครั้งนะคะในพิธีก็จะมีองค์ประกอบที่ครบสมบูรณ์ ครบสมบูรณ์ยังไงด้วยสถานที่ ด้วยพ่อหนานที่เกิดมาเพื่อเป็นหนาน คุณ อาชีพ คือมืออาชีพอะนะคะพ่อหนาน โตขึ้นมาใช่ไหมก็บวชเรียนก็เป็นออกจากบวชเรียนก็เป็นหนานนะคะ อันนั้นอะคืออาชีพ คำว่ามืออาชีพกับคำว่าสมัครเล่นมันต่างกัน นะคะ มืออาชีพกับสมัครเล่นต่างกัน